In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เออโอเคนะฮะ เมื่อสักครู่นะครับ เราก็ได้ดูคลิปตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำกันเลยนะครับ อ๋อ แล้วไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมมือผมมันสีขาวๆอย่างนี้นะฮะ ดูนี่ครับ เหรอ เออเรามีแขกรับเชิญนะฮะ คุณโทฮะ เออคุณโทเขาบอกว่าเขาอยากจะบินได้นะครับ เขาก็เลยอาสามาทดลองนะฮะ ก่อนอื่นครับ เราต้องเดินออกผจญภัยนะครับ ไปกับคุณโทฮะ เพื่อหาทำเลเหมาะในการทำนะครับ อ่า เรามาเริ่มหากันเลยดีกว่านะฮะ อ้อ ผมลืมไปนะครับ ที่เราขาดไม่ได้นะฮะ อุปกรณ์ของเราฮะ เราขาดไม่ได้เลยนะครับ มีน้ำครับ เราตักน้ำขึ้นมานะฮะ แล้วก็หา หาทำเลเหมาะๆไปกับคุณโทต่อนะฮะ อุ้ย ฟักทอง โอ้ อ๋อ ลืมไปนะฮะ คุณโทเขาชอบฟักทองมากเลยนะฮะ <laughs> เราต้องเก็บนะฮะ โอเคฮะ เราเก็บฟักทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เดินหาต่อนะฮะโอเคครับ เราได้พื้นที่มาเหมาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเคลียร์พื้นที่นะฮะ นะฮะ เรามาช่วยเขาเคลียร์พื้นที่กันเลยดีกว่านะฮะ ไม่ต้องช่วยหรอกฮะ อ่า โอเคนะฮะ เราก็ได้เคลียร์พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ ต่อไปฮะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคฮะ ขั้นแรกนะฮะ ขั้นแรกนะฮะ คุณต้องมีหินนะฮะ วางงี้ครับ หนึ่งก้อนนะฮะ สองก้อนนะฮะ แล้วก็สามก้อนนะครับ <laughs> เรียกเป็นขี้เลยเหี้ย นะฮะ ต่อไปนะครับ ก็ เอ้ย หน่วยต่อไปเดจะเว้นช่องไว้ตรงกลางนะฮะ หนึ่งช่องนะฮะ ก็ อีกช่องหนึ่งครับ อีกก้อนหนึ่งฮะ อีกก้อนหนึ่งฮะ อีกก้อนหนึ่งนะครับ <laughs> จะเว้นช่องไว้ตรงกลางนะฮะ แล้วก็ไว้ตรงนี้นะครับ วางในลักษณะแบบนี้นะฮะ เอ๊ะ นะฮะ เอ่อ ถูกแล้วนะครับ โอเคครับ พอได้อย่างเงี้ยนะฮะ ช่องตรงกลางนะฮะ วางน้ำครับ น้ำที่เราเพิ่งตักมาสักครู่นะฮะ เมื่อกี้นะฮะ เออเออแป๊บหนึ่งฮะ มีธุระเล็กน้อยนะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็มาทำกันต่อนะฮะ ต่อไปฮะ ก็วางหินมาตรงนี้ฮะ หนึ่งก้อนนะฮะ ก็ เอ่อ ตรงนี้วางตรงนี้สองก้อนนะครับ อ่ะ แล้วก็วางอีกก้อนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่านะฮะ แล้วต่อไปครับ วางปุ่มปุ่มกดนะครับ วางตรงนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของ ที เอ็น ที นะครับ วางนี่นะ วางให้รอบๆนะ ให้ครบนะฮะ แล้วเหลือช่องตรงกลางเอาไว้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นเลสโตนนะฮะ ช่องนี้จะวางไม่ได้นะฮะ ช่องแรกนะจะวางไม่ได้ เอาไว้วางปุ่มกดนะฮะ แล้วต่อไปวางตรงนี้ เว้นมาช่องหนึ่งแล้ววางตรงนี้นะครับ วางให้รอบทิศทางเลยนะฮะ อุ้ยเหี้ย นะฮะ แบบนี้นะครับ อ่า แล้วต่อไปฮะ เราจะวางฟักทองแบบนี้นะฮะ วางทำไมไม่ทราบนะเงี้ย ต่อไปนะครับ เอ่อ ถ้าคุณจะกด ถ้าคุณจะทำแบบนี้มันก็ยังไงอยู่นะฮะ เอ่อ แล้วโทโรโร่เขาจะกดปุ่มยังไงนะฮะ กดไม่ถึงนะฮะ กดไม่ถึงนะครับ โอเค เราจะทำให้กดถึงนะฮะ เอ้ย จะทำให้กดถึงยังไง เอ้ย ช่างแม่งนะฮะ ต่อไปนะฮะ โทโรโร่เขาจะบินไม่ได้นะฮะ ถ้าเขาขาด game mode นะฮะ game mode นะฮะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคฮะ เท่านี้เราก็เป็น game mode แล้วนะฮะ เราสามารถกดได้เลยนะฮะ เอานะฮะ หนึ่ง สอง เอ้า จิ๊ก โอ้ย เชี่ย ไอสัตว์ <laughs> ไปโทษครับ โทษ ลืมแล้ว มันต้องกด มันต้องกดข้าง ข้างซ้ายอ่ะ เอ้ย เออ ข้างขวานะฮะ ต้องกดข้างขวานะครับ ลืมไปนะฮะ อ่า อ่า คอยสักครู่อีกเช่นเคยนะฮะ อ่า โอเคฮะ เราก็ได้ปุ่ม ปุ่มกดมันเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็วางเลยครับ อย่างนี้นะฮะ <laughs> ต่อไปนะฮะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนของการกดเลยนะครับ อ่า อย่างนี้นะฮะ พร้อมยังครับคุณโทฮะ คุณโทบอกว่าพร้อมแล้วนะฮะ จะเริ่มกดกันเลยฮะ ไปนะฮะ โอ้ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เสร็จไปนะฮะกับขั้นตอนการทำนะฮะ เออนะฮะ แล้วคุณโทฮะ เอออะไรครับ เออคุณมีอะไรอยากจะบอกกับ พวกไก่ ไก่ที่อยากจะบินได้ทั้งบ้านบ้างไหมครับ
เอ่อถ้าคุณอยากจะบินได้นะฮะคุณก็ต้องกิน แบรนด์ซุปไก่สกัดเป็นประจำครับทุกเช้าครับคุณก็จะบินได้เหมือนผมนะฮะ แค่นี้แหละฮะ